สวัสดีครับ ผมอมรธวัฒน์บุญใสครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงทำไมเราถึงควรทานโอเมก้า 3 น้ำมันถั่วแดงคาที่ผลิตโดยบริษัทนิเคโอคอร์ปอเรชั่น คำตอบอยู่ที่ผลลัพธ์ที่ชัดเจนครับผมเองก็เป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ที่เคยป่วยเป็นโรคปอดติดเชื้อราเมื่อปี 2563 ครับ ผมเองก็ใช้น้ำมันถั่วแดงคาโอเมก้า 3 ของบริษัทนิเคโอมาอย่างต่อเนื่องเข้าปีที่ 4 แล้วครับ และมีผู้ใช้มากกว่า 100,000 คนที่เห็นผลลัพธ์จริง ไม่ว่าจะป่วยเป็นโรคมะเร็ง โรคเกาต์ ข้อเข่าเสื่อม เบาหวาน ไต หัวใจ ซึ่งน้ำมันถั่วแดงคานั้นมีโอเมก้า 3 สูงกว่าปลาทะเล 3-4 เท่าครับ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ หลอดเลือด และลดการอักเสบ ช่วยในการพัฒนาสมอง และทำให้เรามีอารมณ์ที่แจ่มใสด้วย นอกจากนั้นบริษัทนิเคโอยังใช้วิธีการสกัดเย็น เพื่อช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการไว้อย่างครบถ้วน และปลอดสารพิษสารเคมี นอกจากนั้นยังมีมาตรฐานการผลิตที่อย. ฮาลาล GMP HACCP ซึ่งมั่นใจได้ว่าเราจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่ดีสุดเมื่อเลือกรับประทานน้ำมันถั่วแดงคาจากบริษัทนิเคโอ อีกจุดเด่นหนึ่งครับก็คือบริษัทนิเคโอมีไร่ของตนเองและโรงงานผลิตที่มีเทคโนโลยีทันสมัยครับ ในปัจจุบันครับการดูแลสุขภาพของเราเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งครับน้ำมันถั่วแดงคาจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ต้องการเสริมพลังให้กับร่างกาย หากคุณเลือกทานโอเมก้า 3 จากบริษัทนิเคโอคุณจะรู้สึกได้ว่าสุขภาพของคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และคุณกำลังส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับตัวคุณเองและคนที่คุณรักครับ